สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Studio Joey นะครับวันนี้ก็คือคลิป reaction นะครับตัว Official Trailer นะซีรีส์ใหม่จาก GMMTV นะครับกับ Leap Day วันแก้ตาย ซึ่ง เป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งเนาะที่ เราก็เฝ้ารอแหละเพราะว่าจากที่แบบ เราเคยได้ดูตัว pilot ของซีรีส์เรื่องนี้ไปเนาะด้วย cast แล้วก็ด้วยพล็อตเนี่ยคือต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับของคนที่เกิดวันที่ 29 กุมภาพันธ์แล้วใดๆเลยคือ คนสองคนที่เหมือน คนนึงเกิด 29 กลางวันอีกคนนึงเกิด 29 กลางคืนอะไรเงี้ยซึ่งไม่ได้รู้จักกันนะแต่จะต้องแบบมาทำอะไรร่วมกันเพื่อที่จะแบบลบล้างเขาเรียกว่าคำสาปอันนี้หรือเปล่านะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูตัว trailer กันนะครับสำหรับใครที่อยากจะรับชมนะครับตัว trailer ตัวนี้แบบ Official ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับทางช่อง YouTube ของ GMMTV Official นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปดู reaction กันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะหรือถ้าใครอยากจะสนับสนุนกันนะครับก็ส่งเป็น Super Thanks ได้เลยนะครับหรือจะสมัครมาเป็นสมาชิกช่องนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัว Official Trailer นะครับ Leap Day วันแก้ตายกันเลยดีกว่าครับ
โชคชะตาของคนที่เกิดวันที่ 29 กุมภา
มันเหมือนเป็นคำสาป ที่ในทุก4 ปี ผมต้องสูญเสียคนที่รักไป
ตั้งแต่เกิดเลย แม่พ่อ น้องมา <laughs> คือแบบ มัน
และนั่นก็คือโชคชะตา
ของคนที่เกิดวันที่เรียกว่า
Leap Day
Happy birthday to you Happy birthday
สิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่มึงรักไม่อยู่ใต้กฎของเกมเฮี้ยนี่หมด
งั้นมึงกับกูก็ช่วยกันไง
แล้วถ้ากูอยู่กับมึงแล้วมันเสี่ยงกว่าเดิมอะ
โอโซนโอโซน โอโซน เราจะไม่ออกไปไหนกันสัก2 วันนะห้ามอยากเจอใคร
ไปถึงวันเกิดแน่เลย
ถ้าเดย์ไม่รักโอโซนโอโซนก็ไม่ตาย
วันนี้เสร็จแล้วก็กลับบ้านนะอย่าไปไหน
สุขสันต์วันเกิดรอบที่ 5 นะ
โอโซน
เอา
กลางวันกับกลางคืนแยกกันใช้ไม่ได้
อ๋อแต่คราวนี้ไม่ตายว่ะ
อยู่ด้วยกันถึงจะใช้ได้กลางวันกลางคืนต้องเจอกัน ต้องเจอกัน
ดาวอีกแล้วเหรอ
สี
ดาว ดาวบอกอะไรโอโซนโอโซนดาวบอกอะไร
ตาย
โอ้โห ตัด trailer มาซะแบบว่า น่าดูมาก
อะไรที่มึงคิดว่าถูกแม่งไม่เคยถูกในเกมนี้เว้ย
Leap Day มันต้องมีจุดอ่อนเว้ย ผมจะช่วยคุณถ้าคุณทำนะแล้วดรีมจะปลอดภัย
สุดมาก โอ้โห
แล้วมึงจะทนอยู่แบบนี้ต่อไปตลอดเหรอ
แล้วมึงจะให้คนอื่นมาตายเพราะเราไปเรื่อยๆเหรอ
ที่ผ่านมาคนอย่างมึงอะช่วยใครไว้ไม่ได้เลย
โอ้โหใครอ่ะ ใครโดนไฟคอกอ่ะ
วันกลางคืนต้องเจอกันกลางวันกลางคืนต้องเจอกันกลางวันกลางคืนต้องเจอกันกลางคืน
โห 1 เมษายน
ต้องเจอกัน
ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับตัว Official Trailer นะครับ Leap Day วันแก้ตายนะทุกคน น่าดูมาก <laughs> ดีๆน่าดูมากจริงๆสามารถดู EP 1ต่อได้เลยนะ โอ้โห ตัดต้องยอมรับว่าตัด trailer โคตรจะดีเลยอะ <laughs> แบบตีหัวมาดูเลยอะตีหัวแล้วก็ลากมาดูได้เลยเออดีมาก นะฮะทุกคนแล้วก็ ใดๆใน trailer เนี่ยก็ไม่ได้แบบบอกเส้นเรื่องอะไร ให้เรารู้มากมายจาก pilot เนาะแต่ก็ มันก็จะมี hint หลายๆอย่างทำให้เรารู้สึกว่าพอเราพอจะคาดเดาได้นะทุกคนก็ด้วยแต่ก่อนอื่นเลยต้องแบบมีคำถามว่าจริงๆอ่ะสองคนเนี้ยไนท์กับเดย์เนี่ยเขาโตมาได้ยังไงวะเพราะว่าเขาสูญเสียคนรักทุกๆ4ปีคือตั้งแต่เกิดอ่ะ ฉากนั้นที่แบบพอเขาเกิดมาแล้วแม่เสียอันนี้คือทั้งคู่เลยหรือเปล่าหรือแม่ใครก็ไม่รู้แล้วพอมาอีก4ปีเป็นพ่อมาอีก4ปีคือเป็นคนในครอบครัวเป็นพี่สาวหรือน้องสาวใครสักคนหนึ่งก็ไม่แน่ใจ นะครับแล้วก็ตามมาแบบตามมาเรื่อยๆอ่ะ4น่าจะ20แล้วป่ะเพราะว่าครั้งที่5สมมติถ้าเรานับจาก ที่เขาให้เราดูนะ1พ่อ ไอ้1แม่พอ4ขวบพ่อพอ8ขวบ พี่สาวน้องสาว พอ12ก็อาจจะเป็นญาติอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายอ่ะน่าจะมาจบที่แฟนของใครสักคนหนึ่ง น่าจะมาจบที่แฟนของใครสักคนหนึ่งแล้วก็ คำถามคือทำไมโอโซนที่เล่นเป็นน้องของ เป็นน้องของเดย์เนาะ ทำไมถึงยังอยู่ก็พอเรามาดูตัวในรายละเอียดคลิปเนี่ยก็คือเขาไม่ได้เป็นพี่น้องกันตอนแรก เราก็คิดว่าอ้าวแล้วทำไมโอโซนยังมาอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้วะเพราะว่า เขาไม่รักน้องเขาหรอหรือเขาไม่รักพี่เขาหรออะไรอย่างเงี้ยพอมาดูในรายละเอียดคลิปโอเคเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันก็อาจจะยัง เดย์ก็อาจจะยังไม่ได้มีความ รู้สึกรัก โอโซนมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบหลังจากที่ไม่เหลือใครแล้วก็คืออาจจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับโอโซนสองคนก็อาจจะมีความรู้สึก รักแล้วก็เป็นห่วงกันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนแต่ก็ตัดไปฝั่งของไนท์เนาะ ไนท์ก็น่าจะเหลือคนรักอยู่คนเดียวแล้วก็คือน้องป่านนั่นเองนะคะทุกคนแล้ว เขาก็แบบสั่งห้ามอ่ะด้วยวันเกิดอ่ะว่า ฝั่งไนท์ก็คือสั่งห้าม ป่านไม่ให้แบบ ให้ระวังตัวไม่ให้ออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วน ของไนท์ก็บอกให้โอโซนอ่ะอยู่บ้านกัน2 วันน่าจะแบบรอให้พ้นวันเกิดแต่แหละแต่พอครบวันเกิดแล้วเหมือนกับว่า เขาไม่ตายว่ะ เหมือนกับว่าเกิดอุบัติเหตุแหละน่าจะเกิดอุบัติเหตุแบบร้ายแรงถึงจะเอาชีวิตได้แหละแต่กลายเป็นว่าไม่ตาย ก็เลย มีเหตุการณ์อื่นๆซ้ำๆใช่ไหมทุกคนเพราะว่าหลังจากเหมือนเขาโดนประสบอุบัติเหตุสักอย่างหนึ่งอ่ะหมายถึงน้องป่านกับ น้องป่านเล่นเป็น Dream Dream กับโอโซนเนี่ยเขาก็เหมือนจะเกือบตายแหละแต่เขาได้ไม่ตายไง ก็เลยกลายเป็นว่า เขาก็ต้องมาค้นหาแล้วว่าทำไมครั้งนี้ไม่ตายแต่การที่แบบว่าการรอดก็ไม่ใช่ว่าจะรอดเลยนะเหมือนกับว่ายังต้องแบบ เจ็บตัวคือเสี่ยงอันตรายซ้ำๆซากๆอ่ะ เพราะว่าเราเห็นสภาพดรีมกับโอโซนแล้วก็คือสะบักสะบอมมาก <laughs> แล้วก็นั่นน่ะฉากนั้นที่แบบเหมือน โอโซนโดนไฟคลอกอ่ะ อันนั้นคือไฟคลอกหรือเปล่าไม่แน่ใจหรืออาจจะแบบอยู่ในกองเพลิง แล้วภาพมันออกมาเป็นอย่างนั้นเราไม่แน่ใจเพราะว่าถ้าโดนไฟคลอกก็แบบ น่ากลัวอยู่นะ <laughs> เลยคือเขาก็ต้องแบบพยายามแบบร่วมมือกันอ่ะที่จะแบบแก้ไข Leap Day เนาะนะครับว่าเพราะว่า ไม่งั้นสองคนเนี้ยก็จะเจ็บตัวไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนอกจากที่แบบเขาจะไม่รักกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะก็อย่างที่โอโซนพูดอ่ะพี่กันเล่นดีมากเลยอ่ะ ว่าแบบ ก็ไม่ให้เดย์มารักเขาสิอะไรอย่างเงี้ยแต่ใดๆคือตัวแปรอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือโอโซนนี่แหละที่ เขาเหมือนเป็นเด็กพิเศษใช่ป่ะแล้วเหมือนเขา น่าจะสามารถสื่อสารกับดวงดาวได้ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่เขาเหมือนแบบ เดย์ก็ถามว่าดวงดาวบอกอะไรโอโซนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือน เขาพูดว่า เดย์กับไนท์ต้องมาเจอกันเดย์กับไนท์ต้องมาเจอกันใช่ป่ะ ต้องมาเจอแหละไม่ใช่ไม่อยากมาเจอประมาณนั้นนะครับก็คือเนี่ยแหละอาจจะเป็นตัวแปรที่แบบว่าช่วย ในการจะแก้อาถรรพ์แก้คำสาปของ Leap Day นะทุกคน โอ้โห น่าดูมากแล้วได้คือ cast ทั้ง4ตัวละครคือแบบ คือสุดอยู่แล้วอะไม่ว่าจะเป็นคุณดิวน้องป่านพี่กันแล้วก็น้องปอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เหมือนจะมีตัวละครอื่นๆอีกซึ่งเรา <laughs> โฟกัสไม่ถูกจริงๆคือมันดูตื่นเต้น ไปหมดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนต้องยอมรับว่าเขาตัดตัวอย่างมาดีจริงๆนะ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปติดตามดูกันนะครับสำหรับ Leap Day นะฮะวันแก้ตายเนาะเขาจะออกอากาศทุกคืนวันอังคารนะครับเวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM25 เนาะแล้วก็รับชมย้อนหลังกันได้นะครับตั้งแต่เวลา 22:00 น.ทางวิวเท่านั้นนะครับเริ่มตอนแรกวันที่1เมษายนนี้ แล้วนะครับโอ้โห ก็อีกแป๊บเดียวแหละทุกคนนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะย้อนกลับไป ดูตัว Official Trailer ตัวนี้กันอีกนะครับก็ไปดูกันได้ทางช่อง YouTube ของ GMMTV Official นะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนจากกันก็เหมือนเดิมครับยังไงฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงเรากลับมาพบกันใหม่กับคลิป reaction คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ